กระเจี๊ยบแดงอธิบายนิทาน ลูกเจี๊ยบสีแดงนะคะ ถือใบไม้กำลังพัดตัวเองอยู่นะคะ และอีกมือหนึ่งก็ถือน้ำมะนาว ลูกเจี๊ยบสีแดงก็คือกระเจี๊ยบแดงนะคะ แล้วก็ใช้ใบไม้พัดตัวเองอยู่ก็คือใช้ส่วนของใบ นะคะ อีกมือหนึ่งถือน้ำมะนาว แล้วก็ กินน้ำมะนาวเข้าไป แล้วก็สักพักหนึ่งก็ขากเสลดมันก็ไปกัดเสลดในคอลูกเจี๊ยบ แล้วก็ขากเสลดออกมาลงไปในแม่น้ำ น้ำมะนาวมีรสเปรี้ยวก็คือใช้รสใบเป็นมีรสเปรี้ยวนะคะ จนกัดเสลดออกมาก็คือสรรพคุณในการกัดเสลด แล้วขากเสลดไปที่ไหน ลงไปในแม่น้ำโลหิต แม่น้ำเลือดสีแดงที่มันกำลังไหลเร็วมาก ก็คือสรรพคุณนอกจากกัดเสลดแล้ว ใบของกระเจี๊ยบแดงเนี่ยช่วยทำให้โลหิตไหลเวียนดี นะคะ อ่ะ ต่อมาพอขากเสลดลงไปแล้ว ถึงตอนนั้น อ่า ลูกเจี๊ยบก็นึกได้ว่า เนี่ยแหละที่มาที่แม่น้ำเนี่ย เพราะว่าแม่แม่ลูกเจี๊ยบเนี่ยให้ ภารกิจมา ก็คือแม่แม่บอกว่าในแม่น้ำสีแดงเลือดอันเนี้ยมันมีเมล็ดพันธุ์วิเศษซ่อนอยู่ ซึ่งเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันจะต้องเข้าไปในน้ำดำไปในน้ำแล้วมันลอยอยู่ในแกงจืดเนาะเมล็ดพันธุ์มันใส่อยู่ในแกงจืดให้ลงไปกิน นะคะ ก็คือมีเมล็ดพันธุ์วิเศษก็คือต่อมาใช้ส่วนของเมล็ดในนะคะ ซ่อนอยู่ข้างในเนาะเมล็ดพันธุ์วิเศษซ่อนอยู่ข้างในแม่น้ำก็ส่วนของเมล็ดในลอยอยู่ในแกงจืดก็คือมีรสจืดนะคะ แล้วลูกเจี๊ยบลงไปตักกินแต่พอไปตักแล้วว่ายน้ำพยายามว่ายน้ำฝ่าไปแล้วแล้วก็ไปเจอแกงจืดกับไอ้นั่นจริงๆกับเมล็ดอยู่ข้างในจริงๆแล้วก็ตักจะกินแกงจืดขึ้นมาแต่ว่าดันเห็นว่าในแกงจืดเนี่ยมันเป็นเมือกเมือกเลยแบบ ไม่กล้ากินทำไมมันเมือกเมือกมันดูแหวะขนาดนี้ นะคะก็คือเมล็ดในมีรสจืดเมื่อกี้นะคะที่ลอยอยู่ในแกงจืดแล้วก็เป็นเมือกนะคะก็คือรสจืดเป็นเมือก ค่ะแล้วต่อมา ก็ดูแหวะมากไม่กล้ากินแต่แม่บอกว่าก็นึกได้ว่าแม่บอกว่าเนี่ยให้กินเข้าไปเพราะว่า ภารกิจเนี่ยให้ไปหาไอ้เนี่ยไปกินเข้าไปจะได้บำรุงกำลังไม่ต้องอ่อนเพลียอีกต่อไป ก็อ่านะคะก็คือ เอ่อเมล็ดใน รสจืดเป็นเมือกสรรพคุณเนี่ยก็คือแก้อ่อนเพลียกับบำรุงกำลังนะคะแล้วก็เลยลูกเจี๊ยบก็เลยอ่ะฝืนใจกินก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวขอผสมให้มันอร่อยนิดนึงก็เลยหยิบทาร์ตออกมาแล้วก็เอาไปผสมกันกินด้วยกันเพื่อให้อร่อยขึ้น นะคะก็คือคุณสมบัติในการบำรุงธาตุนะคะแล้วกินไปละหลังจากที่ว่ายน้ำมาอ่อนเพลียมากก็กลับมีกำลังก็คือย้ำเหมือนเดิมว่าแก้อ่อนเพลียแล้วก็บำรุงกำลัง นะคะโอเคพอมีกำลังแล้วต่อมามีภารกิจอันที่สองที่คุณแม่ให้มาว่าต้องไปเก็บผลไม้ว่ายต่อไปไปเก็บในส่วนของผลไม้ผลไม้ก็ลอยอยู่ในแกงจืดเหมือนกัน นะคะลูกเจี๊ยบก็ว่ายไป นะคะ เก็บผลไม้ที่ลอยอยู่ในแกงจืดก็คือต่อมาใช้ส่วนของผล แล้วก็มีรสจืดนะคะอ่ะก็ว่ายไปไปเจอผลไม้ลอยอยู่ในแกงจืดจริงๆ แต่ว่าใกล้ๆเนี่ยมีลุงขี้เมาคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆ ก็คือมีรสจืดเมานะคะ แล้วก็เห็นลุงขี้เมาปั๊บก็รู้สึกกลัวไม่กล้าเข้าไปใกล้ ก็มองไปที่ลุงก็เห็นว่าในตัวลุงเนี่ยมันมีไฟอยู่ แล้วมันทำให้ข้างในมันดูร้อนมากเลย มันร้อนจนลุงเนี่ยขับเหงื่อออกมากลายเป็นสายน้ำเลยขับเหงื่อออกมาเยอะมากจนกลายเป็นสายน้ำเลยนะคะ ก็คือข้างในลุงมีเพลิงร้อนอยู่ จนทำให้ข้างในร้อนเนี่ยก็คือแก้ร้อนภายในนะคะ แล้วก็ขับเหงื่อออกมาเป็นสายน้ำก็คือสรรพคุณในการขับเหงื่อนะคะะต่อมาก็เลยคิดว่าอ๋อขับเหงื่อมาเป็นสายน้ำแสดงว่าอันนี้น่าจะเจอเทพแม่น้ำแล้วนะคะ แล้วก็จ้องที่หน้าคุณลุงคุณลุงก็ยกมือขึ้นมาห้านิ้ว แล้วก็ถามเราว่าให้ทายสิว่าพยาธิตัวจี๊ดเนี่ยซ่อนอยู่ในนิ้วไหนนะคะ ให้ทายแล้วก็ใบ้นิดนึงว่ามันจะซ่อนอยู่ในนิ้วที่มันจี๊ดริดที่สุดเลยด้วย แล้วก็ตอบว่านิ้วก้อยลุงก็บอกถูกต้องนะคะ ก็พอถูกต้องปั๊บก็เห็นพยาธิตัวจี๊ดเนี่ยคลานออกมาจากนิ้วของลุง ลุงเทพแม่น้ำเนี่ยนะคะ ลุงยกมือขึ้นมาห้านิ้วก็คือใช้ทั้งห้า แล้วถามว่าพยาธิตัวจี๊ดซ่อนอยู่ที่นิ้วไหน ก็คือสรรพคุณแก้พยาธิตัวจี๊ดค่ะ